เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมบอมนะครับผมนาย Ananmoney นะครับขอทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมหลังจากที่มีคนคุณลินถามมานะครับผมสวัสดีครับพี่เห็นช่วงนี้ข่าวชินจ้าพอสมควรเลย ข่าวชินจ้าจริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้อัปเดตข่าวชินจ้าเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการอะไรขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับผมนอกจากช่วงเวลาของชิโนบินะครับผมที่ มีการใช้ เดี๋ยวให้ดูนะครับผมมีการใช้ ผู้มีชื่อเสียงในสังคมนะครับผมเป็นการทำโฆษณานะ
Pardon me, good sir. Would you by any chance have any SHIBNOBI?
As a matter of fact, I do.
Oh, I see you got in early.
Indeed.
Oh.
I do.
จำเลขโฆษณานี้ไว้นะครับผม อี อาร์ ซี นะครับผม holder นะอ่า ยี่สิบ ยี่สิบล้านดอลลาร์นะ แล้วผมจะให้ไปดูอะไรอันหนึ่งครับในตัวชิโนบินะ เราจะได้ดูว่าโฆษณาที่เขาทำเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโฆษณาจริงๆหรือว่าเป็นเพียงแค่ ทำขึ้นมาหลอกๆนะครับผม เราดูได้นะครับไม่ใช่เราดูไม่ได้นะหลายคนบอกว่าเอ้ยเราจะไปดูได้ยังไงล่ะเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเจ็ดแสนห้าอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะ มันล้านล้านใช่ไหม ลองดูเจ็ดห้าเก้าสามเจ็ดสามไว้นะครับผมแล้วเราเข้าไปดู ความคล้ายคลึงนะครับผมยังมีอยู่นะอาจจะมีการเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเขาใช้ Chain เอ อาร์ ซี ซื้อนะครับเขาไม่ได้ใช้ Hotbit ซื้อนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมมันคืออยู่ในกระเป๋าของเขานะครับ แล้ว เราไม่ได้เห็นนะว่าส่วนไหนที่เขาเป็นตัว holder ของเขานะแต่ราคาที่เราเห็นนะครับผมคือตอนนี้เป็นยี่สิบล้านนะครับผมดอลลาร์นะ ความใกล้เคียงที่สุดนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นไอตัวนี้แหละบัญชีนี้นะครับผมซึ่งพอมองแล้วเนี่ยมันมีการเติบโตของตัวเหรียญพอสมควรนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้นะ ชิโนบิเดฟนะครับผมโอนเข้าไปในส่วนนี้นะครับแล้วก็ไอ้นี่มีการเอาเข้าไปใน Uniswap นะครับผมแล้วก็ Dev ก็โอนเข้าไปในส่วนบัญชีนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า บัญชีนี้เนี่ยเป็นบัญชีที่มีความเกี่ยวข้องนะครับผมกับส่วนของ Dev นะครับนักพัฒนาของชิโนบินะ จะจะบอกว่าเป็นบัญชีที่ เขาเป็นเจ้าของจริงๆหรือเปล่า เราตอบเรื่องนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าหากเรามองเพียงแค่รูปภายนอกอย่างนี้นะครับเราก็ไม่มีทางบอกได้อยู่แล้วนะครับแต่ความใกล้เคียงที่สุดก็คือไอ้ตัวบัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับผมที่ผมเห็นนะ เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันไม่มีทางจะถึงระดับยี่สิบล้านได้ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับผม ถามว่าเป็นการตลาดอันนึงไหมใช่ครับเป็นการตลาดหนึ่งนะครับผมแล้วก็มูลค่าของตลาดในช่วงเวลานี้นะมีคนถือแค่ สี่หมื่น กว่าคนนะถือว่าเป็นอะไรที่น้อยนะสำหรับผมผมมองว่าน้อยนะครับผม นักพัฒนานะครับผมที่ใช้ตัว ขออนุญาตนะครับผม คนคุณคลิปฟริตเนอร์คนนี้นะครับผมมีความสามารถขนาดไหนนะ ผมมองว่าเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะครับผมที่เขาทำงานในรูปแบบของ Director of Engineer ไอ ที Manager นะครับผมมา ยี่สิบหก ปีนะ คือ คุณต้องเข้าใจนะครับผมว่า ถ้าทำงาน ยี่สิบหก ปีเนี่ยนะแล้วไม่ได้ไม่เก่งนะครับ เราก็ไม่ควรจะเราก็ไม่ควรจะต้องเรียกเขาว่า เอ่อ dev ได้เต็มปากนะครับ คือมันมีเส้นบางๆบางบางส่วนที่กั้นไว้อยู่นะครับผมกับประสบการณ์กับความสามารถนะและการรับรองของเขานะครับผมซึ่งการรับรองของเขาเนี่ยระดับ ยี่สิบ คนขึ้นเนี่ย ใช้คำว่ามีความแข็งแกร่งนะครับผมได้นะครับเพราะว่าเขารับรองจากเพื่อนร่วมงานของเขาด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆนะที่เขาได้รับความรู้ความสามารถในอุตสาหกรรมนะครับผมคือเอาง่ายๆคือจริงๆอ่ะในตัว dev นะที่เขาจะทำ Shibnobi ตัวที่เขาจะออกมานะครับในโปรเจกต์ของเขานะที่มีทั้ง Dojo Swap Kusari Blockchain นะครับผม Dojoverse กับ Katana Wallet เนี่ยสามตัว Dojo Swap Kusari Blockchain Katana Wallet เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาทำได้นะครับผมอันนี้ใช้คำว่าค่อนข้างมั่นใจเลยนะส่วน Dojoverse เนี่ยเขาคงต้องจ้างทีมงานข้างนอกมาทำนะเพราะว่าความสามารถในการทำงานของเขาด้านนี้น่าจะไม่น่าจะไม่มีนะครับผมผมพยายามดูในในซอฟต์แวร์ development ของเขา electric อ่า robotic ของเขาเนี่ย คือ มันจะเป็นต้องใช้ คือมันมันเขียนขึ้นมาได้นะครับผมพวก ไอตัว Word เนี่ยแต่มันจำเป็นต้องใช้ทักษะอื่นๆในการทำให้มันมีความน่าสนใจนะครับผมเช่น Sandbox นะไม่ใช่ dev ไม่ใช่ dev คนเดียวที่ทำได้นะครับผมต้องเข้าใจก่อนนะมันต้องแยกออกให้ออกก่อนนะ ส่วน ระบบที่เขาบอกนะครับคือ safe กับ secure นะครับคือปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ คือเป็นโปรเจกต์ที่แข็งแกร่งในเรื่องความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ passive income ที่เงินจะเข้ามาถ้าคุณถือถือกระเป๋าไว้นะ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่มีการซื้อขายนะครับผม Marketing เอ่อ marketing wallet wallet ลิ้นพันกัน wallet นะครับผมก็คือส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น transaction ที่จะเข้าไปส่วนของการตลาดของทีมเขานะครับผม ผมอยากจะให้คุณไม่ต้องรีบขนาดที่ว่าเข้าไปซื้ออย่างรวดเร็วนะครับผมสำหรับผมมองว่า ต่อให้เขาเปิด Skynet ที่มันเราสามารถตรวจสอบดูได้นะครับผมคนทั่วไปสามารถเข้ามาดูได้นะ แต่ผมอยากจะให้ผ่าน audit ตรงส่วนของ code audit ก่อนเพราะอย่างน้อยๆอยากจะดูว่าปัญหาที่เขาเกิดขึ้นหรือการตรวจสอบของเขาเนี่ยมีอะไรที่มันน่าบกพร่องขนาดไหนนะครับผมตอนนี้ตลาดที่เขาเข้ามีสองส่วนนะคือ Hotbit กับ Uniswap Uniswap ค่อนข้างแพงนะครับผมสำหรับส่วนนี้ ถ้าเป็นผมถ้าเข้าไปซื้อนะไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมผมจะรอเวลานะครับผมที่มันจะเข้าเกต ไอ โอ นะ หรือรอเวลานะผมที่มี holder ถึง หนึ่งแสน คนนะครับมันจะมันจะสามารถช่วยตอบโจทย์คุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมในการที่จะเข้าสู่ตลาดนี้ได้นะ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ผมไม่อวยนะครับผมผมบอกเสมอว่าเหรียญทุกเหรียญที่ผมดูผมไม่เคยอวยเหรียญนั้นนะครับผมจะพูดถึงหลักความเป็นจริงของเหรียญนั้นนะและความสามารถที่เป็นไปได้นะครับผมซึ่งผมมองว่าความสามารถในการเป็นไปได้ของเขาเนี่ยสามส่วนเนี่ยเขาทำขึ้นมาขึ้นเขาทำขึ้นมาได้ครับผม dev มีความสามารถจริงๆครับเพียงแต่ว่า โดโจเวิร์ดที่จะออกมาในอนาคตเราต้องดูกันว่าทีมงานของเขาพัฒนาต่อไปเป็นยังไงนะครับผมสำหรับใครที่สนใจตัวนี้และอยากรีบเข้าไปซื้อนะครับผมผมมองว่ายังไม่ได้ใช่เวลาที่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นเพราะว่าช่วงเวลานี้ Bitcoin ราคาร่วงลงเหวนะฮะเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า Bitcoin ราคาร่วงเหรียญอื่นก็จะราคาร่วงตามมันเป็นเหมือนกับเศรษฐกิจของ Cryptocurrency นะครับผมที่มีแบบเจ้าพ่อหลักอยู่นะฮะแล้วก็พอร่วงปุ๊บเหรียญอื่นก็จะถูกเทขายนะครับเหมือนเหมือนเป็นการ FOMO หรือการรู้สึกว่าหวาดกลัวความคลั่งนะครับผมที่ทำให้เหรียญอื่นมันลดตามด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาอย่างนั้นจริงๆนะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ควรจะซื้อไหมผมมองว่า เวลานี้สำหรับใครที่อยากจะซื้อเป็นสิทธิ์ของคุณเป็นเงินของคุณนะครับผมแต่สำหรับผมผมจะให้ความเสี่ยงไว้ที่ห้านะ ทำไมถึงน้อยจังความเสี่ยงของตัวนี้เนี่ยผมตัดสองส่วนออกไปคือนักพัฒนาที่มีความสามารถนะครับผมแล้วก็ตัวส่วน audit ที่มันดูมีความจริงจังจริงๆนะ และส่วนของกระเป๋าที่มีการเทขายเหรียญซึ่งไม่ได้มีอะไรเป็นนัยสำคัญในของ dev นะครับที่ถูกเทขายออกมาแบบ แปลกๆนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าทั้งหมดจะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยนะครับผมย้ำเตือนเสมอนะว่าทุกสิ่งนะครับผมที่คุณจะลงทุนนะมันจะมีความเสี่ยงเสมอนะคุณต้องรับความเสี่ยงนั้นให้ได้นะครับผมสุดท้ายนะครับผมสรุปนะตรงส่วนของ SHIBNOBI นะครับผมให้ ห้าจุดห้าห้า เต็มสิบนะครับผม ในความเสี่ยงนะครับเลสนะ ถ้าโปรเจกต์ออกมาเมื่อไหร่จะเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับผมแล้วจะปรับคะแนนให้ในต่อไปนะครับผม สำหรับอัปเดตของโปรเจกต์ Dream นะครับผมซึ่งผมบอกไว้แล้วนะครับโปรเจกต์ Dream มันมีความเป็น scam พอสมควรนะครับผม คืออย่างน้อยที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่ Dream มันเนสแร ดีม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  เออเข้านี่ก็ได้ครับไม่เป็นไร โปรเจกต์ Dream NFT นะครับผมยังติดตามอยู่นะแต่ผู้ติดตามเขาลดลงจากเดิมมากนะครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ลูกผีลูกคนนะที่เป็นโปรเจกต์ที่มันอาจจะไม่รอดนะครับผมซึ่งเอาจริงนะปัญหาของมันที่เกิดขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็คือไอ้ copyright เนี่ยแหละผมไม่ผมไม่ชัวร์จริงๆนะว่า community ของเขาเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมหรือว่าปัญหาภายในของเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เวลานี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัญหาที่สำคัญที่สุดคือมันไม่สามารถที่จะเอามาขายได้จริงๆนะครับผมในส่วนของ Twitter นะซึ่งถ้าตลาด Twitter มันไม่ดีขึ้นนะครับผมหรือ รูปแบบของมันไม่ดีขึ้นนะอันอื่นๆมันใช้คำว่ารับประกันว่าห่วยแน่นอนนะครับผมผมเลยพยายามตั้ง ตั้งส่วนสำคัญไว้อย่างหนึ่งนะครับผมคือการ scam ไว้ก่อนนะครับป้องกันส่วนที่คนที่เข้าไปนะครับป้องกันไว้ก่อนอันนี้นะ ส่วนสำหรับ VLAUNCH นะครับผมมีอัปเดตนะครับผมคือตัว whitelist นะครับผมไปทำ whitelist ให้เรียบร้อยนะครับ sign in ให้เรียบร้อยแล้วก็กด whitelist นะภายในห้าวันนะครับผมก็น่าจะทันกันอยู่นะครับโอเคครับผมคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมกดติดตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับมีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาได้นะครับผมสุดท้ายนี้ tie-in นะครับผมผลไม้เอ้ยไม่ใช่ผลไม้สิต้นไม้นะครับผมสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับผมสำหรับขอบคุณมากนะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับผมสำหรับ tie-in ที่เข้ามานะครับผมแน่นอนที่สุดว่าช่องของเรานะครับผมไม่ได้เน้นโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับผมแต่เราเน้น tie-in นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ